มากับผมอ่ะคุณไม่ต้องกลัวคุณรู้จักไอ้นี่เปล่า
ไม่ อะไรอ่ะ
คนตื่นทำเขาสอนในเชิงแบบความเป็นจริงคุณอย่าไปกลัวที่วาลีเด็ดเขาบอกอะไรนะเดี๋ยวเอากระดองฟาดหน้า
อ่าใช่ ฮะ กระโถน
เออนั่นแหละนี่ผมเนี่ยจบปริญญาสิบแปดใบ
อุ้ยเรียนเก่งยังไง
เปล่าคุณจบใบเดียวแต่ที่เหลือถ่ายเอกสารไว้อ่ะทุกคนนะครับใครนะครับที่บอกว่าของปลอมหรือเปล่าของจริงหรือเปล่าไอสัตว์ลองดูสิชิบหาย
เออใครบอกของปลอม กูทำเองมั้งเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยที่เท่าคนไทยนี่เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เสียงดิ
ที่เท่านะครับป้ายตานะครับ เฮ้ยไอ้กอน
อะไรอ่ะตกใจเบิร์ดทำไมเป็นไรทำไมเป็นไง
เสียน้ำต้ม
เฮ้ย
ไม่ได้เห็นเหี้ยเลยสวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
อยู่หรือเปล่า คุณอยู่หรือเปล่า
ตรงนี้น่าจะอยู่
ไอ้สัตว์
น่าจะอยู่แหละ
โอ้โห ใครบอกลงเปล่ากูตบปากเลยนะเฮ้ยแต่คิดในแง่ดีอาจจะเป็นลงเปล่าก็ได้เขาอาจจะแบบ
โอ้โห
เอาพวงมาลัยมาไว้ตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าห้ามห้าม
เออ เออว่ะ
มาเล่น
เออเป็นไปได้ที่พูดมา
อาจจะหลอกเรา
ถือว่ามีเหตุผล
แสดงว่า อาจจะเป็นของปลอมก็ได้อยากเห็นบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โหไม่อยากเห็นแล้ว
อาจจะเป็นไปลงเปล่าพี่ในแง่ดี
ทุกคน บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยของจริงไปไปไป
เอา ไอ้น้องไอ้
ยังไม่ทันขึ้นเลย
น้องด้วย
ยังไม่ทันขึ้นเลย
เอาดีๆ
ไอ้เหี้ยมันหงายอุ้ยเหี้ยกูน่ากลัวว่ะกูไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนพี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีคนสะกิดหลัง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครตะกิด ใครตะกิด
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมล่ะว่ามึง
เฮ้ยอะไร
ไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยใครวะ
ไหนสัตว์ไอ้ผีเหี้ยไอ้ผีส้นตีนมึงเล่นผิดคนแล้วมึงเล่นผิดคู่แล้ว
ไอ้สัตว์ใครวะ
เดี๋ยวนะ
รู้จักมวยยงชุนเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยแสดงว่าแสดงว่าอันนี้เขากลัวยุงกัดด้วยนะ
เฮ้ย มีมุ้งด้วย
ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยถ้าเราถ้าเราเปิดยุงก็กัดเขาดิ
เออว่ะแล้วไงเราไม่เปิดดีกว่าให้เขานอนแบบสงบๆไอ้สัตว์มีทูบดอกเดียวด้วย
โอ้ยไหวผีชัดเจน ตรงนี้ไหวผีแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองดูลงนี้ดีกว่าว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
อ่าคุณเช็คก่อนเลย
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
น่าจะมีแหละ
เฮ้ยแต่เสียงเสียงมันแปลกๆว่ะ
ทำไมอ่ะเขาเคาะจากข้างในเปล่า
ไอ้สัตว์
เขาเคาะจากข้างในเปล่า
เฮ้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่โรงนี้ต้องขอจากโรงอื่นเว้ยเพราะเสียงมันไม่เหมือนกัน
ทำไม เออว่ะถือว่าเป็นไปได้เฮ้ยเมื่อกี้เราเช็คอันนี้แล้วใช่ป่ะอันนู้นต่อเลย
อันนี้คืออะไร ที่นอนที่นอนโตโต้
อาจจะ ไม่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 อันนี้เขามีงบไงมีงบซื้อบ้านอันนี้งบน้อยเน้นประหยัด
อ๋อ อันนี้มีตังค์โอ้โหสัตว์อนาถา
เออเน้นแบบนี่ดูดิมีมุ้งด้วยเป็นไง
โอ้โหอนาถาแท้แสดงว่าไร้ญาติแน่นอนตรงนี้
อะโถ เออ อ่ะคุณเช็คสิมีคราบมีอะไรไหม
กูก้อนชัด
ใช่ปะ
ขึ้นมาดู
ใช่ไหม
ชัดชัดเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อย่างไรเอ่ยอุ้ยไอ้ที่มีเทียนว่ะพี่
ใช่เหรอเอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เออ รู้เรื่องเลย
แต่ว่า ทุกคนใครบอกเทียนมึงเอามาหรือเปล่ามึงดูนะไอเวนมันจุดแล้วนะไอเหี้ย
ทุกคน โอ้โห ไอ้ เทียนยังเก่าเลย
ชิบหายไม่ใช่ของกูนะปกติจะมาแบบเลทกว่านี้นะแต่วันนี้นะครับเรามาไวหน่อยขอโทษทีเฮ้ย
อืม
สวัสดีครับไอ้กอนคุณขึ้นมา
เสียงอะไร เฮ้ยนี่ ไม่เมื่อกี้คุณวางคู่กันไหม
เออ
ทำไมมันแยกกันอ่ะอ๋อสงสัยทะเลาะกัน
ไอสัตว์เทียนไม่รักดีไอเวน
เออ อุ้ยอุ้ยสงสัยสงสัย
ผมเองผมเอง
ทะเลาะกันมั้ง
ไอสัตว์เทียนไม่รักดี
อะไรอ่ะ อ๋อมันร่วงมาจากตอนที่เราไอ้นี่จับนี่หว่า ขึ้นไงเนี่ย มีไหม
โอ้ยคุณขึ้นมาดูดิ เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์
ไม่เกี่ยว
เทียนจังวะ
กูไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
กูไม่เกี่ยวครับ
เอาเรื่อง
คนที่อยู่ในนี้ทั้งหลายผมไม่เกี่ยว
มึงมากูเกี่ยวแน่นอนมาดิเร็วอุ้ยไอ้กอนมี
โอ้โห
ไม่
ชัดเจนโอ้โห
อุ้ยไข่ไข่จิ้งจก
เฮ้ย เฮ้ยมีมีชื่อด้วยเฮีย
อุ้ย ไอ้สัตว์นี่กูไปเหยียบชื่อเขาไอ้กอนนี่กูไปเหยียบชื่อเขา
ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
มุ้งหลุด
อุ้ย
โอ้โห ไอสัตว์นี่สายสิญจน์นะครับไม่ใช่สายไหมใครบอกสายไหมกูตบเลยนะ
เออ โอ้โหผมผมว่ามีว่ะดูดอกไม้
โอ้
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนานะครับ
เชี่ยมีดอกไม้ด้วยเหรอเฮ้ย
พวกมึงสี่คนไม่เกี่ยวหยุด กูเอาคนนี้ก่อน
ไอ้ หยุดเนี่ยใช่
อุ้ยไอ้เหี้ยโรงเด็กนี่ว่ะ
ใช่แน่นอน ใช่ทุกคนที่ที่ทุกคนได้ยินเสียงเด็กก็ตรงนี้แหละผมว่านะ
เออเนี่ยโรงเด็ก มันคือโรงเด็ก
ไอ้กอน
ว่า
คุณคุณคุณไปคุยกับเขาดิ คุณไปคุยกับเขา
เฮ้ยผมว่านะเขาน่าจะไม่ใช่คนไทยว่ะ
ทำไม
ดูจากชื่อเมื่อกี้ เป็นเป็นแบบเออเป็นเหมือนออกออกจีนจีนหน่อย
ชาวต่างชาติเหรอ โอ้
อุ้ย
รถไฟหรือเปล่า
จริงเอ้ยเอ้ยภาษาจีนพูดแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
What
ไอ้สัตว์เอ้ย
What the fuck
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย แล้วมึงมาวิ่งเหี้ยตอนนี้รถไฟ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอเวรหมดความหลอนหมดเดี๋ยวก่อน อุ้ย
เฮ้ยดังพึบเลยนะ
เฮ้ย
สัตว์ลงนี้ดังพึบเลยนะ
สัตว์
ดังพึบเลยนะ
ลุกมากูเตะกลับเข้าโรงเลย อย่านะอย่าอย่าเล่นอย่า
ไหนแล้วคุณลองเจรจาเขาที่บอกผมมาถ่ายรายการนะครับไม่ได้มีเจตนาลบหลู่
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาวเราซื้อนี่ฮาวเราซื้อเอ้ย
เอาเขาเป็นคนจีนเหรอ
ใช่มั้งฟังฟังจากชื่อนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
คิดคิดอะไรที่ดีมีคนเดินไปเตะหมาหมาร้อง
โดนไปเตะไอ้เหี้ยไอ้สามอันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ข้างนอก
เฮ้ย เจอใครวะ
อยู่ภายในใจ
มาสามคนหรือเปล่าไอเวนเอ้ย
ดูดิ
มึงดูกูวนให้ดูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงติดตามกูมึงเพิ่งดูไงวะมึงติดตามกูมากูกูเลียวนะมึงมึงหาว่ากูจัดฉากเหรอกูเลียวนะเว้ยกูไม่เคยจัดฉากนะเว้ย
นี่ นี่ ไอ้เหี้ยเรียวสุดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูมาเซ็ตลงเอ้ย อะไร มึงคิดว่ากูมึงคิดว่ากูมาเซ็ตลงไหมมั้งไอเวน
เออ
เนี่ยกูจะวนให้มึงดูเลยอะอะดูซะ อะวนให้ดูอีกรอบนึงอะ มึงคิดว่ากูแบบเป็นคนแบบจัดฉากเซ็ตฉากเหรอคุณเพิ่งไม่เป็นไรถ้าคุณแบบเพิ่งติดตามผมผมจะบอกให้นะผมอะโคตรเลียวกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
เรียวจัดเฮ้ย
มึงมึงคิดว่ากูเซ็ตเซ็ตไหมเนี่ยไอ้ลงเนี่ยกูซื้อมาเหรอฮะ
เออเออซื้อ
เออไอเวน
ที่เขาดูจ้างทำมามั้ง
ไอเหี้ยตังกินข้าวกูยังไม่มีเลยมึงให้กูซื้อโลงไอเวน โอ้โหไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
อะไรอ่ะ เนี่ยของแท้เลย ดูดิครับดู
กูว่า
มีกระถางธูปด้วยเป็นไง
ไอ้สัตว์ ที่นี่ยุงก็เยอะนะไอ้เหี้ยน่าจะเป็นห่วงคนคนที่ตุยไปแล้ว
อืม
อืมกางมุ้งให้คนที่อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ What you say อุ้ย เดี๋ยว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 นี่นี่คุณดูนี่คุณดูในกล้อง ในกล้องในกล้อง
เหี้ย
เชี่ยเนี่ย เฮียเนี่ยไอ้สัตว์บ้านหลังนี้มันสกปรกอย่างว่าไม่ทำความสะอาดเลยเฮีย
เขาตามคุณแน่
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไอ้ก่อนนะครับ
หยอกเล่น ที่ที่ผมได้พูดลงไปได้ก็ทำลงไปนะครับไม่ได้มีเจตนานะครับแต่ตั้งใจ หยอกหยอกหยอก
หยอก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 
หยอกเล่น gimmick gimmick สีสันเป็นสีสัน
เออ